กระผมอดิศรเพียงเกษครับ วันที่ สิบห้า และวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ คือวันพรุ่งนี้กับเมื่อลืนนี้ครับ พรรคร่วมฝ่ายค้าน นำโดยพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ผนึกกำลังพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมด เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่ลงคะแนนตามรัฐธรรมนูญ จะเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายของอายุสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ครับ เป็นการอภิปราย ไม่ไว้วางใจโดยไม่ลงคะแนน ทิ้งทวนครั้งสุดท้าย ท่านผู้ชมที่เคารพครับ รัฐบาลชุดนี้จะอยู่ครบ สี่ ปี นำโดยคุณประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี มีนโยบายเร่งด่วนเฉพาะหน้า สิบสอง ประการ ที่ประกาศต่อ รัฐสภา แถลงต่อรัฐสภา แต่ สี่ ปีที่ผ่านมานี้ ฝ่ายค้านเห็นว่า พรรคร่วมรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีไม่ได้ทำตามนโยบายที่ตนเอง ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา ไม่บรรลุเป้าหมายที่ตนเองได้ระบุไว้ ผมคิดว่ายุทธการที่ฝ่ายค้าน ได้เสนอว่าน่าจะเป็นยุทธการถอดหน้ากากคนดี ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าคนที่ทำรัฐประหารก่อการกบฏ เช่นคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นคนดีไม่ได้หรอกครับ คือไม่ต้องใส่หน้ากากก็เป็นคนไม่ดีอยู่แล้วในสายตาของผม น่าจะเป็นยุทธการปลดปลดระวางประยุทธ์แปดเปื้อน ยุทธการปลดระวางประยุทธ์แปดเปื้อน เหมือนปลดระวางรถไฟหัวรถไฟนั่นแหละครับ ใช้มาเป็นร้อยร้อยปีอยู่ต่อไปไม่ได้ นี่ใช้มาแปดปีอยู่ต่อไปไม่ได้ ปลดระวางหรือว่าปิดฉากประยุทธ์เถื่อนโอชา ปิดฉากประยุทธ์แปดเปื้อน อะไรทำนองนั้นถึงจะเหมาะสม ส่วนตัวของกับผมครับ ผมเห็นว่ารัฐบาลของประยุทธ์เถื่อนโอชานี้ ล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดครับ ปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมือง เจ็ดเม็ดร้อยบาทครับ สี่เม็ดร้อยบาท กาดเกลื่อนไปหมด ผมสงสัยว่ารัฐบาลชุดนี้ ทำไมเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่สนใจอนาคตของเยาวชน ปัญหายาบ้ามันทำลาย มันทำลายทุกเรื่องนะครับ ทำลายอนาคตเยาวชน ทำลายความสัมพันธ์ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งมีอำนาจเสร็จเบ็ดเด็ดขาด ปราบยาบ้าไม่ได้ ผมคิดว่าเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ ประยุทธ์ก็ไม่น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้อย่างแน่นอน ปลดระวางประยุทธ์แปดเปื้อนครับ ยาบ้ายังปราบไม่ได้ ยังเอากัญชามาเสริมอีกเป็นกัญชาเสรี